กดแชร์ออกไป แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเร็วเข้า คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อีกอีกอีกรู้สึกอีกเครื่องหนึ่งโดนโดนปิดกั้น เขาบอกเจ้ามีบาปเลยต้องโดนปิดกั้น เร็วซิ ไอ้เครื่องดีๆโดนปิดกั้นนะฮะ ไอ้เครื่องไม่ดีอ่ะไม่ปิดกั้นเออมึงจริงๆนะ เร็วเซเจ้าทั้งหลายเออ